สวัสดีครับภูภูมิครับ วันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญก็คืออาจิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม challenge ก็คือคำศัพท์ฝึกสมองภาษาไทยครับพวกเราไปเริ่มคำแรกกันเลยครับ
ให้เริ่มก่อนดีครับ
ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงชุบ
ล็อก พี่โกงอ่ะ
ผมเริ่มก่อน
คำนี้ก็คือละนองละยองยะลา
นองยะยองยะใหญ่
อีกทีหนึ่ง
ยองยะใหญ่ยะโย
เอ้ยใช่
อะไรละนอง
ระนองระยองยะลา
ละนอง
ละนอง ละนอง
ละยอง
ยะยอง
ละ
ยะลา
ไม่ได้
ละนองละยองละยาเออ
ระนองระยองยะลา
ละนองละยองละยาโอ้ย
ยะยา
จริงไม่ได้เลย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่รักเย็ก ยักษ์ใหญ่ไล่รักเย็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กนะ
เออแล้วก็ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
แล้วก็ยักษ์เล็ก
ยักษ์
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เย็กยักษ์เย็กไล่ยักษ์ใหญ่
เป็นความจริงเหรอ
อ่ะตาสิตาสิ
ตอนหลังคุณก็ดูน่ารักว่ะ
ตาสิตาสิ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ ใหม่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ทายมั่วทายมั่ว
ยักษ์ใหญ่
ไล่
อ่ะคำต่อไป
ก็ไม่จีนนะทำไมเหมือนจีนเลยลูก
เราต่อไปนะ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวเข้าเช้าค่ะชามขาว ข้ามค่ำชามเขียว
คว่ำเช้า
ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค่ำ อีกทีหนึ่งรวมกันทีเดียวหนึ่งสองสาม
ชามขาวค่ำเช้า
ชามเขียวก่อน ชามเขียวก่อน
ชามเขียวเข้าเช้า
เช้าขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวค่ำคว่ำ
อ่ะตาสิตาสิ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามเช้า
ชามเช้า
หนักกว่า ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
อ่า
เออ
อันนี้ต่อไปอ่ะต่อไป
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
อ่า
ผมจำไม่ได้ฟัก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 
ทำไมไม่เหมือนคลิปเมื่อกี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้เป็นพระเอกอยู่เลยอ่ะ
อ่ะตาสิตาสิ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
อ่าสิพอได้
อ่า
หมูหมึกกุ้งพูดเร็ว
มือหมูกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมูกุ้งหมูหมูกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมูกุ้ง
ขอเร็วทีนึง
หมูหมูกุ้ง
ไอ้พูดติดกันสามทีหมูมือกุ้งหมูมือกุ้งหมูมือกุ้ง
หมูหมูกุ้งหมูหมูกุ้งหมูหมูกุ้ง
อ่าสิ
หมูหมึกกุ้ง
เป็นอะไรอ่ะ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ทหารถือปืนแบกปูนโบกตึก
ทหารแบกปืน
ทหารถือปืน
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เออ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อ่าสิอ่าสิ
พอได้พอได้พอได้ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
อะไรอีกแล้ว
กินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือก เหงือกติดฟัน
เร็วๆ
กินทั้งเหงือกเลยอ่ะ
กินทั้งเหงือก
กินเผือกกินฟันกินเหงือกกินฟัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟัน
เออยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออ
กินยายโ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 ย
ยากินลำไยน้ำยายายหายย้อย
ไอ้ผ่านได้ผ่าน
เอาใหม่เอาใหม่
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเยหลีอาหยีเฮีย อาเยอาหยี อาเยหลีอาหยีเฮียโว้ย
อันนั้นไม่หาอันนี้น่าจะไม่รอด
อ่ะตามพี่สิ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อ่าสำลีขายหวยสำลีขายสี
สำลีหายคนเซวูไฮ
ได้เหมือนหลานแน่นอนเลยอ่ะ
อ่าพี่สี่ไอพี่สี่พี่สี่
อะไรนะสำลีขายหวยสำรวยขาย
สี
สี
อ่าเร็วพี่เร็ว
เดี๋ยวมันได้คำอื่นนะ
ช่องจะปิ้วอันนี้แหละ
เดี๋ยวผมไปเซ็นเซอร์เอาผมไปเซ็นเซอร์เอา สำลีขาย
สำลีขายหวยสำรวยขายสี
ดีดี
โอ้ยสำลีขายหวยสำรวยขายสี
ถ้าชอบทำอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย